ในยุค เก้าสิบ เพื่อนๆ เคยเอาดินน้ำมันเนี่ยมาทำรางแล้วก็เป่าให้มันเลื้อยไปตามรางที่เราเนี่ยสร้างขึ้นมากันหรือเปล่าครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการเอาดินเหนียวมาเป็นดินเหนียวเลยนะ เอามาปั้นเล่นนะครับ เคยเล่นกันแบบนี้ไหมใครเคยเล่นเนี่ยคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับ วันนี้จะว่าด้วยเรื่องของดินน้ำมันครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าดินน้ำมันเนี่ยมันเกิดมาจากปัญหาของดินเหนียวเป็นอย่างนี้จริง ๆ เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปลุยกัน หมวกวัยรุ่นยุค เก้าสิบ by เพลินดี บ่งบอกความจ้าบในตัวคุณ ไอเทมที่วัยรุ่นยุค เก้าสิบ ทุกคนนั้นต้องมี สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ทักเลย อยู่กับตัวยุ่งและเพลินดีเช่นเคยครับ วันนี้เรื่องราวของดินน้ำมันครับและอย่างที่ผมเกริ่นไปเลยว่ามันเกิดขึ้นจากปัญหาของการเอาดินเหนียวเนี่ยเอามาปั้นเอามาเล่นนะครับโดยจุดเริ่มต้นของดินน้ำมันเนี่ยเกิดขึ้นจากคลาสเรียนศิลปะในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ของครูที่ชื่อว่าวิลเลียมฮาบัตนะครับซึ่งทำงานอยู่ในโรงเรียนสอนศิลปะแห่งหนึ่งในเมือง Bath ของประเทศอังกฤษครับโดยเรื่องที่ทำให้เขาเนี่ยจุดประกายความคิดที่อยากจะทำดินน้ำมันขึ้นมาเนี่ยก็เกิดขึ้นจากปัญหาการใช้ดินเหนียวในชั้นเรียนครับที่มักจะแห้งไวโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวเพื่อนๆลองนึกถึงว่าเวลาที่เราเอาดินเหนียวเนี่ยเอามาปั้นเล่นนะครับขนาดบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนอ่ะเวลาเราจะเอามาปั้นเป็นตัวนู้นตัวนี้เนี่ยสักพักหนึ่งดินเหนียวเนี่ยมันก็จะแข็งตัวแล้วพอมันแข็งตัวเนี่ยมันก็จะปั้นยากถูกไหมทีนี้ปัญหาของคุณครูวิลเลียมรวมถึงนักเรียนที่ไม่สามารถปั้นดินเหนียวได้สะดวกมากนักนะครับตัวของคุณครูเนี่ยก็เลยพยายามคิดค้นวัสดุชนิดอื่นที่แห้งยากแล้วก็ต้องปลอดสารพิษเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถใช้ดินชนิดนี้ปั้นงานต่างๆได้อย่างปลอดภัยจนสูตรดินชนิดใหม่เนี่ยเกิดขึ้นจากการผสมแป้งสาลีแบบละเอียดสารลาโนลินซึ่งเป็นน้ำมันชนิดหนึ่งกรดสเตียริกรวมถึงปิโตรเลียมเจลลี่และปูนขาวผสมกันแล้วปล่อยให้ตกตะกอนครับแล้วก็นำมาไล่ความชื้นออกซึ่งวัสดุชนิดนี้เนี่ยมีทั้งความนิ่มแล้วก็ความยืดหยุ่นและที่สำคัญคือมันไม่แห้งเวลาที่สัมผัสอากาศด้วยทำให้สามารถใช้ปั้นผลงานต่างๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เริ่มเอามาใช้ในชั้นเรียนของเขาครับซึ่งนักเรียนเนี่ยก็ชอบมากๆเพราะว่าวัสดุชนิดนี้เนี่ยมันสามารถปั้นได้ง่ายขึ้นรูปได้ง่ายแล้วก็ไม่แห้งไวอีกด้วยโดยหลังจากที่ครูวิลเลียมนั้นให้นักเรียนเนี่ยได้ลองใช้ในคลาสเรียนของตัวเองเป็นเวลาประมาณสองปีหรือว่าในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ครับดินน้ำมันเนี่ยก็ได้รับการจดสิทธิบัตรแล้วก็มีการพัฒนาสูตรของดินน้ำมันครับโดยมีการเปลี่ยนจากแป้งสาลีบดละเอียดเนี่ยมาใช้ยิปซัมแทนพร้อมกับการเปิดโรงงานเพื่อผลิตดินน้ำมันขายอย่างเป็นทางการให้กับผู้ใช้ทั่วไปในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อย โดยใช้ชื่อว่าพลาสติซีนซึ่งในช่วงแรกเนี่ยดินน้ำมันนั้นจะมีสีเทาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก่อนที่ในช่วงเวลาต่อมาจะมีการเพิ่มสีสันต่างๆลงไปครับทำให้ดินน้ำมันเนี่ยได้รับความนิยมในกลุ่มของเด็กอนุบาลของโรงเรียนต่างๆในประเทศอังกฤษเป็นอย่างมากโดยโรงเรียนเหล่านี้เนี่ยก็เริ่มซื้อดินน้ำมันจากบริษัทเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับเพื่อใช้เป็นสื่อในการเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กๆครับแล้วก็ใช้เป็นอุปกรณ์ทางวิชาศิลปะและหลังจากนั้นในปีคศ หนึ่งพั พันเก้าร้อยสิบห้า ทางครูวิลเลียมฮาบาร์ดเนี่ยก็เริ่มพัฒนาสูตรดินน้ำมันให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับด้วยการเพิ่มวัสดุพิเศษที่มีความแข็งแรงเพื่อใช้สำหรับการทำงานอย่างอื่นที่นอกเหนือจากการนำมาปั้นเพียงอย่างเดียวอย่างเช่นการเอาไปทำปลั๊กอุดหูแล้วก็หันมาขยายตลาดดินน้ำมันในฐานะของเล่นเด็กมากยิ่งขึ้นอีกด้วยก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ โดยหลังจากการเกิดขึ้นของดินน้ำมันอย่างพลาสติซีนเนี่ยก็มีดินน้ำมันหลากหลายแบรนด์นะครับเกิดขึ้นตามมาอีกมากมายเลยอย่างเช่น Play-Doh จากสหรัฐอเมริกาครับในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า Sculpey จากสหรัฐอเมริกาเช่นกันในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หรือว่า Milliput จากอังกฤษในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปดครับซึ่งดินน้ำมันแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีสูตรที่แตกต่างกันออกไปและถูกใช้หลากหลายแบบวัตถุประสงค์เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปั้นโมเดลการเอาไปทำเป็นแอนิเมชันรวมถึงการทำเป็นของเล่นเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆเนี่ยซึ่งก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยทีเดียวรวมถึงในประเทศไทยของเราเนี่ยก็เริ่มมีดินน้ำมันเข้ามาวางขายครับรวมถึงมีฐานการผลิตดินน้ำมันในประเทศไทยตั้งแต่ช่วงยุค หกสิบ เลยทีเดียวซึ่งก็แน่นอนแล้วครับตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ โดยเฉพาะยุค เก้าสิบ เนี่ยวัยรุ่นในยุคนั้นหรือว่าเด็กๆในยุคนั้นหลายต่อหลายคนเลยนะครับจะต้องมีดินน้ำมันเนี่ยติดตัวเอาไว้การเอาดินน้ำมันมาเล่นเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปครับบางคนก็อาจจะมีการมาปั้นเป็นเล็กๆแล้วก็ขว้างนะครับใครแปะของใครได้ก็กินกันไปแบบนี้หรือว่าการเล่นยอดฮิตในยุค เก้าสิบ ที่หลายคนเนี่ยต้องเล่นเลยก็คือการเอาดินน้ำมันเนี่ยมาปั้นเป็นรางครับแล้วก็อาจจะมีการทำอุปสรรคบ้างมีจ้ำเนินนะมีทางขาดบ้างหรือว่ามีทางเบี่ยงซ้ายทางเบี่ยงขวามีสามแยกนะครับทำเป็นด่านต่างๆอันเนี้ยฮิตมากๆเลยในยุค เก้าสิบ ทีนี้ตัดภาพมาในปัจจุบันครับดินน้ำมันเนี่ยก็ยังคงเป็นของเล่นที่สามารถครองใจเด็กๆได้แบบทั่วโลกเลยเพราะว่ามันคือของเล่นที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้มีความคิดสร้างสรรค์ได้ฝึกพัฒนาการทางด้านสมองครับกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่และด้วยความที่มันฮิตในหมู่ของเด็กๆนี่เองแหละครับก็เลยทำให้ดินน้ำมันหลากหลายแบรนด์เนี่ยต้องใส่ใจในการพัฒนาสูตรอย่างเช่นการเปลี่ยนวัตถุดิบหลักอย่างยิปซัมเป็นพาราฟินหรือว่าแป้งชนิดพิเศษต่างๆโดยต้องไม่มีสารชนิดไหนที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของเด็กๆครับเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมั่นใจได้ว่าเด็กๆเล่นดินน้ำมันแล้วเนี่ยจะต้องไม่เป็นอันตรายนั่นเอง